ันนี้ว่านมาเล่นโฮมสวิตช์โฮมสวาย์นะทุกคนเป็น OBT 2อินเทอร์เฟซดูดีขึ้นเยอะเลยอากงมาคับไม่พูดหรือเปล่าหรือว่าแบบไม่อะอากงอยู่คุยตบอากงแล้วนะครับเอออากงบอกไม่ขายไม่ขายผมบอกอากงว่าอากงอันนี้เรียกว่าขายอากงบอกไม่ขายไม่ขายนี่คงอยู่ตบปากเลยสักเลยพี่นี่นี่นี่งเอาบีบมาให้ด้วยมันก็เลยขี้ไอ้นะไม่คือหนึ่งเรียกว่าขายเมึงมึงขายเหรอ มึงกูขนที่จุนขายกูไม่น่าเปจี้จุดเลยประโยคขอมดอากองบอกว่าห้ามไหนอ่านบีฟข้างล่างอากองบอกว่าไหนไม่ได้อ่านบีฟมาก่อนหรอ <S <S อากองอากองเล่นตลกแล้วอากองเล่นตลกแล้ว บอกเลยว่าอันเป็นคนรังเลไม่ก็ด้วยความที่วันนี้วันนี้วันนี่5พฤษภาคมเนี่ยมันเป็นอัปเดตล่าสุดของเขาที่เปลี่ยนให้ตัวเกมเนี่ยกลายเป็น o อ t ที2ใช่ใช่ครับก็เหมือนเป็นเหมือนเป็นซิลเป็นเหมือนซีซั่น2ของเกมอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ว่านก็เลยอยากเล่นไอ้ว่านบอกว่าชอบมากจะชอบมากชอบมากแล้วก็เลยแบบว่าชวนพวกเรามาเล่นกันคือถ้าวันนี้ไม่ได้เล่นกูนอนไม่หลับกูมองใจดาวคากรุลีว่าเสียงโกหกขี้เียจไพี่เกมพี่อัติอ่ะว่านอยากเล่นมากเจริง อันนี้คือชุดเล่นน้ำที่แท้จริงเ่ี้ยดชันในเด็กอ่ะนี่มันหนีผีเลยจะมาเล่นสไลร์ไม้ก็คือมันมีด่านที่มีน้ำไงมันก็ต้องเตียวไปหรือเปล่านักการทูกี่ผีดูอ่ะอะไรกวะซิกซี่ไหมคะที่มันดี สู <th gardens. S 2> ้ะพี่ er สู้ะพี่สู้นะพี่สู้พี่พี่ส้อผีเจอพี่ก่อนขให้ผีเจอพี่ก่อนข่า้ผีเจอพี่ข้ายผีข่ายวงขายผีข่ายี่วยพี่ายผีข่ายผีข่ายี่ายผีข่ายผี่ายผีข่้ยพีข่ายผีข่ายผีข่ายผีข่าอันนี่า่าาย่ป่ะ่ายข่ายเสกาขายขายาาข้ายี่่ยาย่ี่ย่าา่า เชือกยังไม่ใช้ยังไงอยู่วะแล้วบอกไม่ดีๆผมเจอพีไม่ใช่นี่ยียี่คนเดี้ยี้าไอ้่าไปด้วยกันพี่พี่พี่เราไปด้วยกันไม่ใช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 ่่ใช่่ใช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 ่่่น่่มันมใใ่่่่ใช่่ใใช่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 ใ

ตรับรับริปไรนยิวมสันเครัะห์เอว่ามแลประตูไอ้ไม่เหมือนเสียงพี่แป้งเลยอ่ะเสียงเขาเลยอ่ะพี่สวนเสยงวะี้เพิ่งเสรยจสองอันเองไะพี่สวเสร็งอันนี้ไอันีระหงูบอันนี้ใช้แผน่ตพิโดนมึอกก่อนน่เลยไอ้มันไม่ได้ใช้ทูบดิวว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 นววววววหวว่วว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 ไว่วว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 ว มีคนบอกว่าพี่เดินผ่านไปแล้วอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะตู้ไหนอ่ะผมตาบอดเหรอเต๋อหน้าเต๋อกลตูเนี่ยนี่นี่มันเจออันนึงละเจอแล้ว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 สองออกเร็วว่าเราออกเร็วออกเร็วพี่มันออกได้บานละคนป่ะพี่พี่กิ๊บไม่เอาไปแล้วมั้พี่มันออกได้บานละคนป่ะไม่ออกได้บานลเลยหรอแล้วบานเนี่ยพี่กิ๊บเนี่ยพี่กิ๊บเนบานของวัน พี่เกมันีันไม่ดินด้วยหรอออกเลยว่าอนี้อะไรออกเลว่าออกแลออกเลพี่มันออกได้บานละคนแบบพี่เฮ้ยมันช่วยกันตีผีได้นะเว้ยจริงๆแล้วอย่าพิ่งหนีก็แย่แล้วพี่ไปก็อยุดไปรอบรอบรออออบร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 บอบรอบรออยออบรอบรอบอบรอบวอบรอบบรอบรอบรออเรอบรออออบรอรอบรเดี๋บวอบอบวอรรอ